เรามาดูปุ่ม Option ในระบบ SuperGraph ค่ะ ปุ่มแรก SL SL ก็คือการตั้งค่า SL พร้อมกันทีเดียวให้เหมือนกันทุกไม้ ตอนนี้เรามีการออกออเดอร์ทั้งหมด ห้า ไม้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตั้ง SL พร้อมกันทุกไม้นะคะ เช่นตอนนี้เราจะตั้งค่า SL อยู่ที่ สามสามหกหนึ่งจุดหกสี่ ค่ะ เราก็มากรอกตรงนี้ได้เลย สามหกหกหนึ่งจุดหกสี่ กด Enter ด้วยนะ แล้วก็มาดับเบิลคลิกตรงนี้ค่ะ ระบบก็จะตั้งค่า SL พร้อมกันทุกไม้ตรงนี้ ต่อไปปุ่ม ที พี ค่ะ เราจะตั้งค่ากำไรพร้อมกันทุกไม้ โดยการกรอกข้อมูลตรงนี้ค่ะ เราจะตั้งอยู่ที่ สามหกห้าหนึ่งจุดเจ็ดแปด กด Enter ค่ะ แล้วมาดับเบิลคลิกค่ะ พี่ๆดูตรงนี้นะ ระบบก็จะตั้งค่า ที พี ให้เราตรงนี้พร้อมกันทุกไม้ค่ะ อยู่ที่ตำแหน่งที่ สามหกห้าหนึ่งจุดหกแปด ต่อไปถ้าเราจะตั้งค่า loss loss ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าขาดทุนที่เป็นจำนวนเงินค่ะ เช่นตรงนี้พี่ตาออกไม้อยู่ที่ ห้า ไม้นะคะ ถ้าพี่ตาจะตั้งค่าการขาดทุนเป็นจำนวนเงิน ตอนนี้พี่ตาอยากตั้งค่าอยู่ที่ ห้าสิบ เหรียญค่ะ กด ห้าสิบ ได้เลย Profit Profit เป็นการตั้งค่ากำไรเป็นจำนวนเงิน เราก็ตั้งค่าตรงนี้ได้เลย เช่นตรงนี้ต้องการกำไรที่ สิบ เหรียญ กด สิบ เหรียญได้เลยค่ะ กด Enter ปุ่ม Close All ปุ่ม Close All เป็นการรวบทุกไม้ ไม่ว่าจะรวบแบบผลบวกหรือผลลบ เราสามารถรวบตรงนี้ได้เลยค่ะ กด Close All ออเดอร์ทุกออเดอร์จะถูกปิดพร้อมกันค่ะ